แม่ได้คืบจะเอาศอกนะครับเนี่ยล่าสุดหลังจากที่ไทยเราส่งมอบพระพุทธรูปองค์หนึ่งคืนให้กับประเทศลาว คนลาวก็ดันออกมาด่าคนไทยซะอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ออกมาแห่ทำแคมเปญว่าไทยก็ควรที่จะเอาพระแก้วมรกตที่วัดพระแก้วคืนให้กับลาวด้วย แค่นี้มันยังไม่พอ อีหยังวะ ก็กราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับ ก็หายหน้าหายตากันไปวันกว่าๆเลยนะ ไม่ใช่อะไรนะครับ พอดีสุขภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แล้วก็นอนค่อนข้างจะน้อยนะ ก็เลยขอพักสักหน่อยก็แล้วกัน แต่วันนี้ก็กลับมานั่งประจำการทำหน้าที่เล่าข่าวให้กับทุกๆคนฟังกันเหมือนเช่นเดิม แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ตามธรรมเนียม ก็อย่าลืมกดไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วย ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับนาก็จะมาเล่าถึงประเด็นที่คนลาวเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นอย่างมาก เนื่องจากเมื่อวานที่ผ่านมานะครับวันที่ 7 มีนาคม ทางประเทศไทยเราเนี่ยนำโดยนายอุปกิต ป้าจรียางกูล อดีตสมาชิกวุฒิสภาในฐานะหัวหน้าผู้แทนทำหน้าที่กระบวนการธรรมทูต สายประเทศศรีลังกา สายเมียนมาและก็สายสปป.ลาว โดยเขาได้เปิดเผยว่าเขาเนี่ยได้เข้าพบกับนายอัมพันธ์ลาวัน ซึ่งเป็นเอกอัครราชทูตของสปป.ลาว ประจำประเทศไทย เพื่อที่จะส่งมอบพระพุทธรูปสำคัญที่สูญหายในช่วงสงครามอินโดจีน ส่งคืนให้กับมาตุภูมิซึ่งก็คือประเทศลาวนั่นเอง โดยพระพุทธรูปดังกล่าวนะครับเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เนื้อสำริด หน้าตักกว้าง 38.5 เซน สูง 74 เซน เป็นรูปแบบตามศิลปะล้านช้างในช่วงพุทธศตวรรษที่ 14 ถึง 24 หรือประมาณ 200 ถึง 700 ปีมาแล้ว ตามหลักฐานที่ถูกระบุ เขาบอกว่าได้จากพ่อค้าคนหนึ่งซึ่งประมูลมาจากพิพิธภัณฑ์แห่งหนึ่งในฝรั่งเศส แล้วต่อมาก็ได้ร่วมกับกรมศิลปากร ค้นคว้าหาหลักฐานข้อมูลเพิ่มเติมต่างๆ เช่น จากรูปภาพสเก็ต จากการจารึกบนฐานพระพุทธรูป จนสุดท้ายทราบว่าเป็นพระพุทธรูปที่เคยประดิษฐานในวัดเพียวัด เมืองคูน แขวงเชียงขวางในสปป.ลาวนั่นเอง จึงมีความคิดประสงค์ที่จะส่งคืนให้เป็นสมบัติและเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาทางประวัติศาสตร์ตลอดจน มีคุณค่าทางจิตใจที่ได้เก็บรักษาภูมิปัญญาและบรรพบุรุษของประเทศลาวต่อไป นายสุภกิจแกก็บอกเอาไว้ประมาณนี้นะครับ แล้วพอนะเล่าข่าวมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะงงว่าอ้าวแล้วทำไมไทยเราจะต้องส่งคืนกลับให้ประเทศลาวด้วย ต้องบอกไว้นิดนึงนะครับว่ามันก็เป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา ถ้าหากที่ประเทศใดก็ตามสามารถพบเจอหลักฐานว่าสิ่งโบราณเหล่านั้นมันเป็นของประเทศใดก็จะต้องส่งคืนกลับไปที่นั่นเป็นเรื่องธรรมดา ไทยเราก็เคยได้วัตถุโบราณส่งกลับมาจากต่างประเทศหลายต่อหลายครั้งเช่นเดียวกัน และเช่นเดียวกันไทยเราก็ส่งวัตถุโบราณคืนกลับไปให้หลายประเทศเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นศรีลังกา เมียนมา แล้วก็ประเทศลาว ซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่ข่าวนี้นะครับ ทางสื่อของเราก็ได้มีการทำข่าวเอาไว้เช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่มันแปลกที่มันเกิดขึ้นคือ แทนที่คนลาวเขาจะออกมาขอบคุณประเทศไทยหรือว่าขอบคุณคนไทยกันบ้าง แต่กลับด่ากันยับเลยนะครับว่า คืนให้เนี่ยก็คืนให้แต่ของโบราณที่มันไม่มีค่า ไม่มีความหมาย สิ่งที่ควรคืนที่สุดให้กับประเทศลาวก็คือพระแก้วมรกตที่ตอนนี้ประเทศไทยเอาไว้หารับประทานอยู่ตรงสนามหลวงนั่นแหละ สิ่งที่ประเทศไทยควรที่จะคืนให้กับประเทศลาวก็คือสิ่งนี้ ก็มีคนลาวออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับ หลักๆก็คือพวกเขาไม่ค่อยพอใจกันทั้งนั้น ว่าทำไมไทยถึงคืนวัตถุโบราณชิ้นนี้ให้ แต่ชิ้นที่มันควรจะคืนถึงไม่คืนให้ง่าย ๆ ก็คือจะเอาให้ได้นั่นแหละสำหรับพระแก้วมรกตนะครับ แต่ก็ไม่มีการขอบคุณประเทศไทยเลยแม้แต่น้อยที่อุตส่าห์ส่งวัตถุโบราณชิ้นนี้คืนให้ไป แม่จริง ๆ ก็ไม่น่าจะคืนให้ไปอย่างนั้นเลยแต่แรกนะ พอคืนไปแล้วก็ดันออกมาด่ากันซะอย่างนั้น ลักษณะมันก็จะเหมือนกับคล้ายๆ เวลาที่ประเทศลาวเดือดร้อนแล้วคนไทยยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือนะครับ เวลาช่วยเหลือก็ไม่เคยที่จะขอบคุณ แต่เวลาที่คนไทยไม่ช่วยเนี่ย กลับโดนด่าซะอย่างนั้นหาว่าเป็นประเทศที่ไม่มีน้ำใจ เป็นประเทศที่ไม่มีมนุษยธรรม ก็เป็นกันซะอย่างนี้ ช่วงหลังๆประเทศไทยเราถึงไม่ค่อยอยากจะยื่นมือเข้าไปช่วยที่ลาวสักเท่าไหร่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนลาวกันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่ไทยอุตส่าห์ส่งพระโบราณคืนให้ เมื่อวานที่ผ่านมาเนี่ยคนลาวเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่าแล้วทำไมไทยถึงไม่ส่งพระแก้วมรกตคืนมาให้กับลาวสักทีล่ะ ส่งมาให้ก็มีแต่สิ่งของไม่มีค่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ายังมีอีกตั้งหลายชิ้นที่ประเทศไทยเขาขโมยจากลาวไปตั้งแต่สมัยโบราณกาลพวกเขาต้องคืนลาวกลับมาให้หมด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าพอได้กลับมาแล้วสิ่งแรกที่เราจะต้องตรวจสอบก็คือ พิสูจน์ให้รู้ว่าสิ่งที่ได้กลับคืนมา นั้นเป็นของจริงจริง ๆ หรือเปล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าประเทศไทยพยายามคืนสิ่งของอย่างอื่น ประวิงเวลาเพื่อที่จะไม่ยอมส่งพระแก้วมรกตคืนมาให้กับเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาพระปลอมส่งคืนมาให้กับเราอีกเหมือนเช่นเดิม ประเทศไทยตอแหลสุดๆ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเอาของปลอมคืนมาหลอกให้คนลาวนั้นเข้าไปกราบไหว้ ตอนนี้พวกเขาคงจะกำลังหัวเราะกันล่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแล้วพระแก้วมรกตเมื่อไหร่จะคืนให้กับลาวสักที มันไม่ใช่ของคนไทย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ารอว่าสักวันหนึ่งไทยจะคืนพระใหญ่กว่านี้ให้กลับคืนมา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทุกคนคิดว่าเขาจะคืนพระจริงกลับมาให้เราแบบนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้ พวกเขาแค่เอาของปลอมมาหลอกเราเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่ามองคนไทยในแง่ร้ายมากเกินไป อย่าตัดสินเขาอดีตกับปัจจุบันมันไม่เหมือนกัน และเช่นเดียวกันไม่มีพิษแท้และศัตรูถาวร เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราก็เป็นประเทศที่ติดกัน เราควรที่จะรักกันไว้ พวกเขาเคยช่วยเหลือเรามาหลายต่อหลายครั้ง และอีกอย่างหนึ่งคือ คนลาวก็ไปทำงานที่ประเทศไทยค่อนข้างจะมาก หมายความว่าประเทศเขาเจริญกว่าเรา และประเทศเขาทำให้ประเทศของเรานั้นยังมีเงินในการพัฒนาประเทศ ไม่งั้นลาวคงล้มละลายไปนานแล้ว คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าไทยบริสุทธิ์ใจจริงๆ ก็ควรจะส่งพระแก้วมรกตคืนกลับมา ส่งของโบราณชิ้นอื่นมา ยังไงมันก็ไม่มีความหมาย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าดูจากภายนอกดูดีเป็นพิมพ์นิยม แต่ถ้าได้จากประเทศไทยมั่นใจได้เลยว่าเป็นของปลอม ซึ่งมันพิสูจน์ได้ง่าย คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไทยทำไมทำตัวไม่มีประโยชน์เลย มาคืนพระอะไรในตอนนี้ ตอนนี้ควรที่จะหาวิธีช่วยเหลือประเทศลาวเกี่ยวกับเรื่องปัญหาน้ำท่วมน่าจะถูกต้องกว่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าสาธุขอให้สิ่งที่ได้กลับคืนมาเป็นของจริง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าประเทศไทยยังคงเก็บพระแก้วมรกตเอาไว้อนาคตขอให้ประเทศไทยนั้นเกิดภัยพิบัติและอาเพศบางอย่างในวันข้างหน้า คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนไทยไม่ต้องแปลกใจนะทำไมคนลาวถึงไม่เชื่อว่าพระที่ส่งกลับมาไม่ใช่ของจริงเพราะนิสัยของคนไทยเป็นพวกขี้หลอกลวง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าถ้าเป็นของจริงเป็นไปไม่ได้ที่ไทยจะคืนให้กับเรา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าป่านนี้ไทยขายของจริงให้กับต่างชาติไปแล้วที่คืนมาให้กับเราก็แค่พระปลอมๆคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าไม่ใช่พระแก้วมรกตกูไม่เอา คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเจ้าหน้าที่ลาวต้องตรวจสอบให้ดีว่าสิ่งที่ได้คืนกลับมาเป็นของจริงหรือของปลอมออกมาแถลงข่าวให้รู้อย่างชัดเจน คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ากลัวว่าที่ได้กลับมาจะเป็นของปลอมนะสิแต่ของจริงเก็บเอาไว้บูชาเองคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเห็นคนลาวบางคนคอมเมนต์ด่าคนไทยเป็นภาษาไทยรบกวนพิมพ์ให้มันถูกต้องด้วยเดี๋ยวคนไทยเขาจะหาว่าเราโง่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงไม่มีการพูดถึงเรื่องพระแก้วมรกตเลยแม้แต่นิดทำไมทูตของเราถึงไม่มีการทักท้วงเรื่องนี้ไปบ้างจะยอมให้เขาเก็บเอาไว้แบบนี้ไปอีกถึงเมื่อไร คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าพวกเขากำลังตบหัวและลูบหลังเราอย่าคิดนะว่าเราจะเชื่อพวกเขาว่าเป็นคนดี อ่ะก็คอมเมนต์ของคนลาวไปฟังกันประมาณนี้กันแล้วกันนะครับโอ้โหคอมเมนต์ค่อนข้างที่จะดุเดือดเลยนะครับจริงๆต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ามันก็มีคอมเมนต์ที่ขอบคุณคนไทยบ้างเหมือนกันนะแต่ประมาณสัก100คอมเมนต์เนี่ยก็คือจะสวดประเทศไทยหมดเลยนะครับจะมีแค่ 1-2 คอมเมนต์เท่านั้นที่ออกมาสาธุแล้วก็ออกมาขอบคุณที่ประเทศไทยเราส่งคืนพระไปให้นะครับแต่หลักๆอย่างที่บอก 99.99% เนี่ยคือจะสวดคนไทยยับเลยนะครับประมาณว่าไม่ยอมส่งพระแก้วมรกตคืนหรือบางคนก็บอกว่าพระที่ส่งมาเนี่ยมันเป็นพระปลอมอะไรโน่นนี่นั่นแล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์ด้วยกันละกันส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ